สบายดีพี่น้องแม่มอนสิป่นกบเด้อ ต้มกบป่นต้มตัวหนึ่งป่นตัวหนึ่งป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม นี่หน่อไม้ส้มต้มใส่กบเรียบร้อย ข้างนี้ก็ปิ้งปลา แห้งถ้าเบิ่นเพิ่นเฮ็ดปลาแห้งปลาแดดเดียวเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดปลานี่ละเมื่อคืนนี่นะ นี่ให้เฮ็ดสิ้นหลอดปลาแต่แซ่บบ่ เฮ็ดให้แม่กินนี่ซื้อปลามาสามกิโล นี่เด้ ตาก ตากไว้มื้อนี้นี่ เดี๋ยวก็สิแกะเข้าตู้เย็น หาแกะเอ๊ะ แกะเข้าตู้เย็นแม่น เสะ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  แกะใส่ถุงยาง เข้าตู้ยันแมวกินพอแล้ว แห้งเลยแดดเดียวก็แห้งแล้ว
สวัสดีพี่น้อง แกะปลาแห้ง
<laughs>
แกะยากแกะช้าแกะกับบ่ได้
ติดแห้งบ่
เออ
นี่ นี่ ยากยัง ของเจ้าบ่เจ้าบ่มีเล็บ
เจ้าเลย บ่มีเห็ดแกะบ่ได้
เจ้าก็แก้ยาก หอมหุยหุย หอม สินปลานี่ ไปตลาดมื้อหน้าซื้อมาอีก แกะใส่ถุงเมี่ยน ยันแมวกิน มา แม่มอนก็สิป่นกบเด้อพี่น้อง ป่นกบกิน ขึ้นจาก ป่นตัวเดียวกับพ่อจำเป็นสิป่นหลายกบนะ แม่มอนป่นทั้งแบบนี้เลยได้ กินแบบบ้านนอกได้ บ่ได้เอาอันบ่ได้เอากระดูกบ่ได้เอาก้างออกได้ อืม ไม่สมลง เอาก็กินระวังเอานั่นแหละเนาะกระดูกเขาก็เท ไปอันนี้อันนี้เขาว่า บ้านนอกเฮ็ดแบบบ้านนอก คันในเมืองเพิ่นสิใบเอากระดูกออกแต่แม่มอนบ่ใบหูอยู่ แต่อยากเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นซะเนาะ อืมเอาหอมลงหน่อย อันนี้อันหอมหัวแดงด้วยซอยใส่ หอมหัวแดงหอมป้อมหอมเป บริซื้อแล้วหอมป้อมก็ได้ ปลูกกินงามแต่ข้าวเหี่ยวนี่ก็ได้กินเลยเด้ นี่ก่อนเด้อ ซีมก่อน แซ่บๆอือหือ ใส่เกลือใส่เกลือก่อนจาง แม่มอนต้มกบลืมใส่เกลือ ใส่แต่ปลาเด็กต้องแต่ปลาเด็กใส่ ลืมประสาทพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเห็ดจางซะ เป็นหยังใส่น้ำล้างก็ได้ แป้งนัวก็ใส่น้อยหนึ่ง เขาป่นกบเขาว่ามันสิใส่แป้งนัวหลายได้นอกจากแกงมาใหม่ กบมันนัวอยู่แล้วปลามันนัวอยู่แล้วเขาใส่จักน้อย แซ่บโอเค นี่มาเบิ่งปีกปลาเขาต่อ ปิ้งปลาแดดเดียว เหลืองอ้อยห้อยหอมหอมทะเบิ่นเพิ่นเอือบ เป็นได้ลูกชายเขาเห็ดนะ แม่มาแต่ตลาดแล้วก็หับเลยได้ ได้ยังมากินได้ยังมากินเอาเข้าตู้สิ่งได้เข้าตู้แม่ซื้อปลามากะเห็ดให้แม่เด้อแม่เห็ดมักเห็ดแห้ง เห็ดสิ้นหลอดอัน ปลาเด้อว่าซั่นแม่น่ะบ่เป็นเห็ดแต่บ่เคยเห็ดจักเถื่อสิ้นหลอดปลา ถ้าเบิ่นแล้วเป็นเห็ด เป็นจังซี่แหละงามแล้วเห็ดนะ แต่แซ่บบ่ มามาพี่น้อง แล้วเรียบร้อยมาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ปิ้ง ปลาแห้งปลานิ่นแล้วก็ป่นกบ ผักกินกับมามาแซ่บๆ
สบายดีกินกินข้าวน้ำปลาหมอนเด้อมื้อนี้ฮะ
มาพี่น้อง <laughs> มากินข้าวกินข้าว
กินข้าวป่นกบ
ข้าวแรง ข้าวแรงข้าวแรงข้าวแรง เขายังเต็มติ๊บอยู่หนึ่งเขาไม่ไปกินเขาบ่เลย กินข้าวเจ้าเนาะข้าวเหนียวหนึ่งละล่ะ
มีคนกิน
เออมีคนกิน หนึ่งเขาอันหุงเขาว่านก็ย่างอยู่ค่ะ ยังบ่บดอยู่ ก็สิไอ้ให้ปิโป้ดิโดแล้วกิน กินน้ำแล้วก็แซ่บแซ่บ <laughs> มันฮ้อนกินแต่น้ำ แซ่บไปเลยนะกินน้ำนี่ เบิ่งเหือนไม่โพดเด้อเหือนไม่มนนะย่อยสะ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  อย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อ นางนั่นนี่มันกินเข่าวแซ่บว่าสั่นซะมันแล้ว นางตะหมอบแล้วบ่แล้ว มามามากินข้าวนะแม่เด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเพื่อนมิตรสหาย มาเด้อมาเด้อลูกหลาน น้องนุ่งหมดทุกคน อืมเอาบ่วงตักกินโลดบ่ต้องจ้ำ นี่ตักกินแน่นี่ นี่ อืม แซ่บ มันชิ้นปลานะถ้าเบิ่นเห็ด ลูกชายข่อยเห็ด เห็ดหยังก็เป็นเมิด เห็ดกินเห็ดอยากเป็นเมิด อืมแซ่บเลย สุดยอดเลยปลาแห้งลูกข่อย แซ่บแซ่บ กินมึงมาแซ่บ อืม มื้อนี้นะ แม่มอนจากหัวเนาะ มีคนคนหนึ่งเม่นเม่นด่าแม่มอนพี่น้อง คิดแม่มอนกินไก่ต้มนะต้มเป็นโตนะ ท่านในเบิ่งอยู่บ่ ท่านได้อ่านอยู่บ่อันเม่นตัวนั้นนะเม่นแรกเลย เพิ่นด่าแม่มอนอีหา อืมอีหามอนแต่ว่าเพิ่นเขียนมอนก็บ่ถูกได้อืม เพิ่นเขียนมอนบ่ถูกได้ มอนเพิ่นไข่กอไก่ มอมาออ่างเนาะหนู มันถือบ่นะพี่น้อง มอนก็หอหีบมอมาออ่างนอหนูจังว่ามอน เพิ่นกระพิมพ์บ่ถือเพิ่นเฮียนจบห้องใดอ่ะน่ะเนาะ พระดามีมอนอีหาโมอีหามอนแต่ว่ามันบ่แม่นเว้าบ่ถือกันนะ ต้มไก่ไปนี่นะเขาว่าสังเวยผีเพิ่นว่า เพิ่นเว้านะแม่มอนก็เว้าไปแล้วเนาะว่าแม่มอนอยากกินแบบนี้ อยากกินต้มเป็นโตจีกินเลย ลูกหลานเห็นก็สิสะออนโอ้ยแม่กินไก่ตัวใหญ่จีกินเป็นตาแซ่บเถอะเนาะอืมแม่มอนไปคิดแบบนั้น มันทำมาเม่นใส่มาด่าอีหามอนอืมก็บ่ก็อ่านบ่เป็นดอกมีมีกอพร้อมนะจักเป็นอีหยังแหละนะ อืมหักแปะแปะออกซื่อดอก คนด่าคอยแบบนั้นกับ แม่ก็จัดนักเพิ่นเลยแล้วแม่มอนก็ละ ด่าเพิ่นตอบ หักฟันหยัง อืม แต่ลบนี้แลนนี้ไว้บอกขาน ลบแหละคลิปนะฮะคำคอมเมนต์เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าด่าข่อยหูผู้ชายได้ รูป หน้าปกที่ว่าเพิ่นเม่นมาหารูปผู้ชาย เป็นผู้ชายยังมาด่าผู้หญิงแม่มอนก็บ่เคยเห็น เจอแม่มอนตอบขึ้นเลยนักเลยแม่มอนตอบนักเจ็บนัก แต่หลบนี้ไว้บอกข้านเลยแม่มอนเบิ่งขึ้นบ่เห็น สมน้ำหนาวะ ใช่ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเพิ่งเราบ่ได้กินป่นกบ แซ่บ มันเด้อกินน้ำแม่เด้อลูกหลานคำแพง แซ่บเด้อ แต่ลูกสาวข่อยอยู่เมืองนอกบ่กินกบ เพื่อนข่อยอยู่เยอรมันก็บ่กิน <laughs> เพื่อนข่อยเยอรมันเพิ่นก็บ่กินกบบ่กินเขียดนะ บ่กินกบก็นี่กินนี่นี่แซ่บแซ่นี่ <laughs> ปลาเนี่ย แม่มันเราพิษเหมือนนั้นว่ามีอร่อยโตะบ่แม่นเด้อพี่น้องร้านอาหารพุ่นน่ะ ร้านอาหารแม่ของไทยลาว มีร้อยที่นั่ง บ่แม่นร้อยโต๊ะ <laughs> เราพิษ มีร้อยที่นั่งร้านอาหารเราร้านอาหารใหญ่
สัญญาณน้ำขาง
เพิ่นเบิ่งคลิป ก็ว่าพิษเอ้ยบ่แม่นเด้อว่าร้อยโต๊ะร้อยที่นั่งแม่นบ่เฮ้ยวะ <laughs> เด้มารู้วะ โทรคุยกันเมื่อเช้า แซ่บแซ่บปลาจะเอือบนี่
นะ
ปลาจะเอือบแซ่บค่ะอลี เว้ยนู่นน่ะคนที่ซื้อสองแสน
โอ้ยสี่จัง
น่าจะสิ้นแหง เห็ดอันสิ้นหลอดตา เอาตัวใหญ่อยู่นะ กู้ในเด้อหันจะลืมเด้อแมวได้
นัวบ่
หนูว่าแซ่บ
นัว
ก้างมาหันกู้นะคำแล้ว เจ้าตาก้างมาหนนะ
ต้องพูดให้กันมา
กู้แล้ว แหงคักขนาด กู้ถ้ายันแมวกินคำแล้ว
ย่างเลยแดง
ใกล้ไปได้ก็นำมาอืม
อืม เป็นผู้ชายแท้ๆอยู่ดีกินบ่แซ่บนะมาให้ผู้หญิงด่า <laughs> ยังมันใจอยากรู้ว่า เปิดบังคลิปแม่นแรกเราอีห่าโลดโอ้ อีมอยอีห่ามึง ป้าทนมึงด่ากูขักแท้บ่า <laughs> จัดการเพิ่นซะ แต่แลนนี่ อืมเอาขึ้นข้าวเขาค่ะ คนหมอนขึ้นทางเฮือนเด้อ เขาแล้ว เอาขึ้นทางเฮือนหมอน ลวกผักกระแซบ ป่นกบกระแซบ ปลากระแซบ จะน่าแซบแซบ <laughs> อาหารบ้านห้ามแบบนี้แล้ว คุณจะให้แต่หน้าเกี่ยวเข่ามีอย่างก่อนอื่นหมด ป่นกบป่นเขียดป่นปลานะ ป่นกระปูลวกผัก เก็บหัวหายไปหน้า แม่หมอนหาโลแบบนี้เด้อเห็นลูกหลานเอ้ย เดี๋ยวซาเขาเบาแม่หมอนเด้อ แม่หมอนหาโลแบบเดียวกับนางมน เราอีโลโคกจ้าบ่มีตำจ้วยอืม แกบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผ ใจดี คือนางมนคือกัน ใจดีสุดๆเลยได้นางมนน่ะนะ มันเป็นคนใจโหดที่ยำได้ แต่ว่า มีคนเราใส่เรา เราก็เลยว่าใส่ว่าสั่นซะอืม เป็นนั่น บอกลาผัดง่ามนะพี่น้อง เกินไปเท่าไรนาทีแล้วเด็ อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อโอเคบาย